สักการะบูชาองค์เจ้าปู่ อิมินาสกาเลนะ ชัยยะชัยยะ ปาริจิตตนาครา มหาลาภัง ปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินาสกาเรนะ ชัยยะชัยยะ ปาริจิตานาคราช มหาลาภัง ปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินาสกาเลนะ ชัยยะชัยยะ ปาริจิตานาคราช มหาลาภัง ปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ สาธุ สาธุสาธุอุกาสวิปติปฏิภาหายะ อุกาสอาราธนานัง ครูอาจาริยังอาคัจฉันตุปริมันพสัง บูชนียังสัพพสิทธิกโรนตุมัง สิทธิเตชังสิทธิพลังสิทธิกิจจังอหังวันทามิตังสทา โอมนะโมนมัสการข้าจะไหว้คุณพระอาจารย์ทั้งสิ้นทั้งมวลตั้งแต่ท้าวมหาพรหมและพระอิศวรเป็นประธานอีกคุณดิน คุณน้ำคุณลม คุณไฟ คุณอนุโลมปฏิโลมคุณอัศวาสคุณปัสสวาทคุณนิสวาทคุณอากาศเป็นปรโยสารชั้นที่สุดอีกทั้งคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณเทพเจ้าตั้งแต่พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคารพระพุธพระฤหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระเกศบดีขอบารมีเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าทั้งนางพระธรณีนางพระคงคานางเมขลาอันเสด็จเที่ยวอยู่ในสาครอีกเทพยาธรถือ เสด็จจรอยู่ในอากาศอีกคุณผู้ฤาษีผู้ประสิทธิ์ประสาทคุณผู้รู้สมเวทสมยาสัพพกถาและอาคม เธอเสด็จทุกสถาน ข้าพเจ้านมัสการกราบไหว้ขอให้ข้าพเจ้าเชี่ยวชาญทั้งคุณวาด คุณยาคุณมนตราและคาถาขอให้เป็นสีสิทธิเตโชชัยอีกทั้งอักขระที่มีฤทธิ์ทั้งนิกหิตที่เที่ยวไกลอักขระใดๆเชิญมาสถาพรทุกภพสโมสรพระอิศวรเธออวยพรประสิทธิ์ประสาทให้แก่ข้าพเจ้ามาทั้งคุณพระเวทคุณว่านยาสิทธิสัพพสุขังพระวันตุเม นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตัสเสวเตนิทะ นะโมมหาสังคัสสะปิวิสุทธศีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตยารัตถัสสะรัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมากาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปินะโมการาปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมกาลัสสะเตเชนะเวทิมมิโห มิเต ชวะ สาธุอุกาสะข้าพเจ้า ขอกล่าวประกาศ อัญเชิญไทยเทวราชสุราฤทธิ์ตนสิงสถิตอยู่ในอมรแมนแดนสวรรค์ทุกแห่งห้องช่องอันสักคาลัยเทพเจ้าเราได้ทรงศักดาเดชเป็นจอมเทวันสันตเทเวศอันเรืองฤทธิ์ มีกมลสมาธิจิตอันสงบสงัด อยู่ในปัญจวิรัตเป็นสรณะเป็นสัตตบุรุษ มีพระประเสริฐสุดเป็นสรณะเครื่องกำจัดภัยไกลอุปัตวบัติเหตุในทิพยนิเวศภูมิมณฑล เบื้องบนเวหานภากาศทั่วทุกแห่ง จักรวาลนี้และจักรวาลอื่นผู้มีหทัยอันชุ่มชื่นคิดขวนขวายในส่วนคุณธรรมตลอดกาล ขออัญเชิญ เทพทั่วทิพยสถานดังกล่าวนั้นจงพร้อมใจกันเสด็จลีลามาสโมสรสันนิบาตในโรงพิธีอันนี้อันหนึ่งข้าพเจ้ามีความยินดีขออัญเชิญชวนเทพผู้ทรงฤทธิ์ มหิทธิมเหสัก อันสถิตทั่วณ ทิพยสำนักรัตนพิมานมาศเหนือเขาพระสุเมรุราชบรมพิมานมีบวรสันดานอันบริสุทธิ์เปรียบประดุจดวงแก้วอันสดใส ขอจงได้เสด็จมาหลั่งเดชาลงในพิธีให้ศักดิ์สิทธิ์ มีมหิทธิฤทธิ์สำเร็จลงด้วยความราบรื่นน่าพึงพอใจด้วยเถิด สาธุองค์การปิตุนาทังอุปันนังพระมาสหปฏินามัง อาทิกเปสุอาคโตปัญจปัทุมังทิสวา นะโมพุทธายะวันทนังปเสยหปตัง ริติริติริติริ ติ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 มิติมิติจุติจุติมุตติมุตติจิตติธรณีนามะอิมังอหังวันทามิสกัจจังนะโมนะมะสิโรเมพุทธเทวันจะนรเต พรหมเทวตาหทยังนารยกันเจวะทเวหเถ ปารเมสุราปาเทวิสนุกันเจวะสัพพกมาปสิทธิเม สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวันตุเม พุทธังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโน ทุกขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติธัมมังชีวิตัง ยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ สังฆังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกลานิโยอนุตตรังปุญญักเขตังโลกัสสา ทิ สาธุ ปริมันจาทิสังราชาทาตาราโสปัสสะสติคันทัพพานัง อธิปติมหาราชายะสัตสีโสปิตาปิปุตตัสสะภะหาโวอินทมะลามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัตสีโนโมทมานาอาทังสุทักขินันจาติสังราชาลุนโหตปาปัสสะสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายะสัตสีโสปิตาปิปุตตัสสะภะหาโวอินทมาลามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะตัสสีโนโมทมานาอาทังสุปัจฉิมันจาติสังราชาวิโรปโค ปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสัตสีโสปิตาปิปุตตัสสะภะหะโวอินทมาลามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัตสีโนโมทมานาอาทังสุอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปะปัสสะสติ ยัก ขอนังอธิปติมห หาราชายสัตสิโสปิตาปิปุตตัสสะภะหโวอินทมาลามหาปลามอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัตสีโนโมธมนาอาทังสุปุริมันจาทิสังทะตาลัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโลทิสาทันทลมนาอัตถังสุ สว ราช ชังสาเส นังสะพันธุ นารินทังปริตานุภาโว สทารัก หาตุติภริตวานาเมตังสเมตาปทันตาอวิคิตจิตตา ปริตังพนันตุสักเคกาเมจารุเป คิริสีคารตเต จันตลิเค เวมาเนทิเประเท จะคาเมตรุวนาคหาเนเคหาวัตถุมหิเข ต ภูมาจายันตุ เทวาชาลาทาลาเวสเมยักขาคันทัพพนาคาติ ทันตาสันติเกยังมุนิวลวจานังสาทโวเม สุนันตุธรรมัส สวนกาโลอายัมปทันตา ธรรมัสสวนกาโรอายัมปทันตา ธรรมัสสวนกาโร อายัมปทัน ตา สาธุข้าแต่เทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์อดิศรอมรเทพ เขตขันทั่วสกลมงคลจักรวาล ทุกที่ทุกสถานที่ทรงทิพโสต ทิพจักขุญาณรู้แจ้งเห็นจริงในโลก มีองค์สกะอมรินทร์อินทาธิราชที่ทรงสถิตอยู่ในมหา เวชยั ปราสาทสวรรค์ชั้นดาวดึงส์กับทั้งบรมพรหม ทั้งสิบหกชั้นฟ้ามหาสถานเทพเจ้าสิบห้าชั้นดินเหล่าเทพนาคาสิบสี่ชั้นบาดาล องค์ญาณบารมี ปู่ปาริจิตานาคราชพญานาคราชทุกหมู่เหล่าทุกตระกูลได้โปรดเสด็จมาณมณฑลพิธีประทับองค์บายศรี หลักทั้งสิบหกชั้นเก้าชั้นเจ็ดชั้นสามชั้นบายศรีองค์พญานาคขึ้นสักการะขึ้นราชบรรณาการและได้โปรดเมตตาประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์ให้แก่เจ้าภาพเจ้าศรัทธา มีธรรมสอนจันทคายกัลยาจันทคายพร้อมด้วยทุกคนผู้มีส่วนร่วมและประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์ให้แก่ลูกหลานผู้ทำการสักการะณบัดนี้ด้วยเถิด สาธุพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภความือข้าพระพุทธเจ้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นเหนือระหว่างคิ้วประนมกราบนมัสการข้าพเจ้าจะขอ ลำลึกสรรเสริญเจริญพระคุณถึงพระบิดรยี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณแม่พระโพธิศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่คุณพระอาจารย์สิบทัศคุณพระอุปัชฌาย์คุณพระกรรมวาจาจารย์คุณพระอนุสาวนาจารย์คุณแม่พระธรณีเอ็ดคุณพระคงคาสิบสองคุณพระเพลิงหกคุณพระภัยเจ็ดคุณอักษรสี่สิบเอ็ดคุณอักขราสามสิบสามคุณอัศวาสคุณปัสสวาสคุณนิสวาสคุณดวงแก้วสามประการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณนิพพานหนึ่งจึงรวมเป็นคุณนวะโลกุธรรมเก้าประการด้วยเดชะข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญ เหล่าเทพเทวานาคีนาคานาโคทั้งสามแดนโลกธาตุสวรรค์ มนุษย์บาดาลมาพร้อมอวยพรชัยณบัดนี้ด้วยเถิดสาธุขออาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระศรีอริยเมตไตรพระศากยะโคดมพระบรมไตรโลกนาถเสกเกศาของข้าพเจ้าและญาติธรรมพร้อมด้วยเจ้าภาพขอให้เป็นมณีมงคลขออัญเชิญพระพรหมเจ้ามาอยู่บ่าซ้าย ขออัญเชิญพระนารายณ์เจ้ามาอยู่ไหล่ขวา ขออัญเชิญพระยายมเจ้ามาเป็นดวงใจ ขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคมาเป็นกำไลไส้สังวานขออัญเชิญทุกพระองค์เสด็จมาร่วมอวยพรชัยในพิธีบวงสรวงเบิกฤกษ์พรชัยขออย่าให้ติดขัดเปิดเคืองขอให้เจริญยิ่งวัฒนาด้วยใจศรัทธาเจ้าภาพทรัพย์จงมีมาสาธุ อันตรายอย่าได้ย่ำยีสาธุ โรคภัยอย่าได้มีมาสาธุขอให้เกิดมงคลชีวิตให้ศักดิ์สิทธิ์ ด้วยบุญญาฤทธิ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า สาธุอิติปิโสโลกานาถังนะเมตตานาชาลติโอมครุเทวานามามิขออัญเชิญผู้พยานบารมีพ่อแก่ฤาษีทั้งร้อยแปดผู้บรรลุธรรมแก่กลาบรรลุสมาบัติจากอาสมพงพนาพฤกษาชาติคีรีเขดันสวรรค์ทั้งจักรวาลผู้บริแรงกล้าด้วยเดชะทรง เมตตาเสด็จมาเบิกเลิกพรชัยในพิธีบวงสรวงถวายเครื่องราชบรรณาการ แก่องค์ปู่ปาริจิตานาคราชณบัดนี้ด้วยเถิด สาธุ
สาธุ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 
ต่อไปน้อมถวายเครื่องบรรณาการนะ